สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ชุดที่เคยถ่ายไว้ให้ดูในคลิปที่แล้วที่กำลังกกไข่อยู่ ตอนนี้ฟักแล้วนะคะ น้องอายุได้ 6 เดือน สายพ่อนะคะ สายพ่อจะเป็นหยกคีรีลอนนี่นะคะ บวกกับแสนกล ส่วนสายแม่ก็จะเป็นหยกคีรีลอนนี่บวกมหานครนะคะ ตอนนี้น้องครบอายุ 1 เดือนก็เลยปล่อยลงดินนะคะ ให้เดินตามธรรมชาติ ก็จะเปิดแบ่งนะคะ จะจัดส่งในช่วงอายุ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือน เท่าที่ติดสายพันธุ์มาสีก็จะเหมือนพ่อ จะเหมือนแม่แค่ 1 ตัวก็คือเจ้าส้มน้อยนะคะ ส้มน้อยตัวนี้จะเหมือนแม่ เพราะว่าแม่เขาเป็นสีส้ม เป็นเยียส้มนะคะ พ่อจะเป็นสีสานะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะจำนวนมีอยู่ทั้งหมดแค่เพียง 6 ตัวนะคะ เป็นผู้ 4 เมีย 2 แล้วก็จะเป็นสายแสนกลเหลืออยู่ 1 คู่นะคะ มหานครแสนกล 1 คู่ นี่นะคะ โครงสร้างดีค่ะ กระดูกดี สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ตอนนี้อายุ 1 เดือน ส่วนตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่กำลังกกชุดที่ 2 อยู่ ก็กำลังกกไข่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้เป็นลูกเจี๊ยบออกมานะคะ ลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆออกมา ส่วนตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะสำหรับลูกเจี๊ยบพวกนั้นนะคะ พ่อพันธุ์ของเด็กๆ เป็นสายแข้งหน้านะคะ เป็นแข้งที่จัดว่าเด็ดอยู่นะพ่อพันธุ์เป็นสายหยกคีรีรอนนี่นะคะ บวกแสนกล ตัวนี้จะหล่อกว่าพ่อนะคะ หล่อกว่าพ่อนิดนึง เชิงตีก็ไม่หนีพ่อนะคะ ไม่หนีพ่อ ยังหนุ่มๆอยู่ เดี๋ยวรอดูขึ้นอายุอีกทีนึงนะคะ ว่าจะจัดจ้านเหมือนพ่อไหมนะคะ เพราะพ่อเขานี่ก็คือว่าไม่จมอันนะคะ 3 ไฟคือไม่จมอันเลย แต่ตัวเขานี่ก็ได้ไฟมาแล้วนะคะ เก็บไฟมาแล้ว เป็นตัวที่แข้งเขาจะ ตีลูดขึ้นนะคะ เป็นแข้งหน้าที่รูดขึ้นนะขยับตีขยับขว้างนะคะ ยังไม่เห็นการล่อนะ ถ้าเจอเชิงอาจจะมีล่อนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นแต่แข้งหนักมากบอกเลยนะคะว่าเบอร์แข้งนะ ตัวนี้เบอร์แข้งจริงๆ ก็ฝากไว้ ให้พี่น้องรับชมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ชื่อเจ้าไทก้าค่ะ เดี๋ยวปีใหม่นี้จะออกไฟใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงธรรมชาติแล้วก็ทำกำลังไปก่อน ส่วนใครที่ติดตามลูกๆของเขานะคะ ก็พร้อมเปิดแบ่ง จะจัดส่งช่วงประมาณสิ้นเดือนนะคะ ถึงกลางเดือนธันวานะคะ สั่งจองกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ